ลายพาดกลอนตอนที่ยี่สิบสี่ จากบทประพันธ์ของสิงขอน สรุปแล้วลายทองมันสังหารตายตัวหนึ่งข้ากำมอยลุงเองยิงตายคนละตัวไอ้ผวนไก่สอนหลอกคนละตัวไอ้อินไอ้ก้อนคนละตัวรวมแล้วทั้งหมดเจ็ดตัวในเจ็ดตัวนี่มีบาดเจ็บที่ถูกยิงวันก่อนสามตัวด้วย นับว่าลายทองมีบุญคุณต่อพวกเราชาวบ้านห้วยบงมากถ้ามันเป็นคนคงได้รับการกราบไหว้แน่ๆโดยเฉพาะตัวข้ารอดชีวิตมาได้ก็เพราะมันอย่างที่ข้าบอกเองเมื่อคืนนะปิงพวกเราชาวบ้านทั้งหมดยินดีให้มันอยู่ในหมู่บ้านตลอดไป ครับ ปิงรับคำเบาๆสั้นๆพูดถึงไอ้คนใจสัตว์ที่ยิงมันข้าปรึกษากับชาวบ้านดูแล้วมันมีจุดประสงค์ที่จะยิงลายทองจริงๆไม่ใช่อุบัติเหตุอะไรทั้งนั้นแต่ข้าสืบไม่ออกว่ามันเป็นใครต้องการฆ่านางลายทองทำไม กำนันทองพูดจบลงชบาหิ้วตะกร้าอาหารทั้งคนและเสือหนักอึ้งเข้ามาในบริเวณนั้นโดยมีเสียงนำมาก่อน แหมพี่ปิงใจดำเป็นถ่านจะกลับบ้านไปบอกชบาสักคำก็ไม่ได้ว่าลายทองถูกยิงอย่าลืมนะชบาก็รักลายทองไม่แพ้พี่หรอกเพราะช่วยเลี้ยงมันมาแต่เล็กแต่น้อย ชบาข้าว่าเองจะมากไปแล้วนะผู้หลักผู้ใหญ่กำลังปรึกษากันตะโกนข้ามหัวอยู่เปล่าๆมอยรีบต่อว่าลูกสาวจอมแก่นชบาไม่ได้พูดกับใครชบาพูดกับพี่ปิงแต่มัน เอาละหน้ามอยเองคุยกันให้เต็มที่พวกข้าจะไปชำแหละเนื้อเสือแจกจ่ายกันกินหนังเก็บไว้ดูเล่นเป็นที่ระลึกกระดูกมันตากแห้งรมควันไว้ปรุงยาสมุนไพรตัวที่เองล้มได้ข้าจะให้เขาชำแหละไว้ให้กลับเถอะพี่กุล กำนันทองก้มลงบอกลูกสาวแสนสวยซึ่งหล่อนลุกอย่างไม่ค่อยจะเต็มใจนักเพราะคืนกับวันที่อยู่กับปิงหญิงสาวรู้สึกเป็นสุขลึกๆอย่างบอกไม่ถูก เมื่อชาวบ้านกลับไปหมดแล้วชบาเริ่มต่อว่าปิงพี่ปิงนี่ยังไงนะเห็นชบาเป็นคนอื่นไปได้ พี่ไม่ได้ว่าอะไรสักคำเขาเอ่ยพร้อมทั้งเกาศีรษะ เองจะเอาอะไรมาให้ปิงมันกินก็รีบเอาออกมาสินางลายทองมันด้วยพูดอยู่นั่นแหละ พอก็อีกคนเห็นขี้ดีกว่าไส้ อะไรวะเห็นขี้ดีกว่าไส้เองพูดอะไรข้าไม่เข้าใจ ก็เห็นคนอื่นดีกว่าชบานะสิมอยเกาศีรษะอีกคนอะไรของเองวะมาถึงก็ใส่ชอดชอดข้าไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยปิงมันก็งงเห็นไหมถ้านางลายทองมันภาษาคนรู้เรื่องมันก็คงจะงงไปด้วยเหมือนกัน ไม่รู้ก็อย่ารู้พี่ปิงกินข้าวซะพี่กินแล้วเมื่อกี้กำนันกับชาวบ้านเอามาให้ยังเหลืออยู่โน่นเลยของลายทองก็มีแยะแล้วด้วย เห็นไหมพ่อชบาทำอะไรเป็นไม่ดีไปหมด ผู้เป็นพ่อหัวเราะฮือฮือชบาหัวเองลั่นหรือวะ น้อยใจไปทำไมปิงมันอิ่มแล้วนางลายทองมันก็อิ่มมื้อหน้ายังมีนี่ว่าไม่กินก็อยากกิน ชบารีบเก็บอาหารที่ปรุงมาใส่ตะกร้าตามเดิมนั่งหน้างองำค้อนขอกขวับเบือนหน้าไปทางอื่น มอยกับปิงหันมาสบตากันนิดนึงแล้วก็เอ่ยขึ้นเบาๆ ปิงเอ็งอย่าถือสาเลยนะมีน้องกับคนเดียวบ้าๆบอๆอย่างนี้แหละ พ่า ถลึงตาใส่พร้อมทั้งเรียกเสียงเสียดังจนลายทองผงกหัวขึ้นมาดู จากนั้นมอยกับปิงไม่ได้สนใจชบาอีกเลยคงพูดจากันเพียงสองคนเบาๆ ป่าเนี่ยในเหมืองคงรู้เรื่องแล้วนาเพราะคนในหมู่บ้านเนี่ยทำงานในเหมืองกันอยู่หลายคน ครับ ตกลงเวลาเนี่ยกำนันทองให้ลายทองมันอยู่ได้ตลอดไปเอ็งคิดยังไงวะปิง ก็ดีใจครับลุงแต่เมื่อถึงเวลาลายทองมันก็ต้องไปอยู่ดีแล้วมันจะอยู่กับเราตลอดไปคงไม่ได้เพราะถึงยังไงมันก็เป็นสัตว์ป่าและจะต้องดำรงชีวิตตามธรรมชาติของมันมีการสืบพันธุ์ต่อไปด้วย แปลว่าเอ็งจะปล่อยมันเข้าป่า ก็เมื่อถึงเวลาครับข้าดูดูแล้วมันคงอยู่ยากว่ะเพราะมันจำความได้ก็เห็นพวกเรามันเล่นกับหมากับแมวกับลูกวัวลูกควายไม่กระทั่งลูกไก่มันก็ต้อนมาเล่นแบบนี้แล้วมันจะอยู่ป่าได้ยังไงสัตว์ที่กินเนื้ออยู่ป่าจะต้องเหี้ยมโหดตะปบสัตว์กินง่ายๆนะ เองก็บอกข้าว่าลายทองมันไม่ยอมจับสัตว์กินนอกจากต้อนมาเล่นหัวเป็นเพื่อนแค่นั้นแบบนี้แล้วมันจะอยู่ป่าได้ยังไง ข้าว่าเราเลี้ยงมาตลอดไปเหอะในเมื่อชาวบ้านก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้ว ไม่ได้หรอกลุงสัตว์ป่าก็คือสัตว์ป่าธรรมชาติก็คือธรรมชาติจะหลีกหนีไม่ได้เด็ดขาดถ้าเองเอามันไปปล่อยนะหากมันไม่หนีกลับมามันก็ตายอยู่ในป่าแง่แง่เพราะเอาชีวิตไม่รอดจับสัตว์กินไม่เป็น ปิงอึ้งทันทีเพราะที่มอยผู้เป็นลุงพูดเป็นความจริงทุกประการทุกวันนี้เขาหนักใจที่สุดก็เรื่องที่ลายทองไม่ยอมจับสัตว์กินเป็นอาหารซึ่งถ้าไม่ทำตรงจุดนี้ตายลูกเดียวอยู่ในป่า มันกัดเสือดำตายไปตัวหนึ่งมันคงกล้ากัดเหยื่อแล้วมั้งชบาสอดขึ้นทั้งทัที่ยังหน้าง้ำอยู่เท่นนั้น เออจริงด้วยปิงลายทองมันอาจจะกล้าขึ้นบ้างนะเมื่อคืนข้าดูแล้วมันเก่งมากเสือดำไม่ทันกินเลย นั่นเป็นลักษณะของการหวงถิ่นมากกว่าจะกัดเพื่อยังชีพครับลุงละข้าก็นึกว่ามันสู้เพราะมันโหดขึ้นซะอีกเปล่าหรอกครับ มอยรีบกระซิบบอกว่าเอ็งสงสัยปล่างมันใช่ไหมวะที่ยิงนางลายทองนั่น หาพี่ปล่างยิงลายทอง ชบาไหนเอ็งบอกข้าว่าเวลาผู้ใหญ่เขาพูดกันนะเอ็งจะไม่สอดยังไงวะ ก็ก็ ไม่ต้องเกาะหรืออะไรทั้งนั้น นี่พ่อชบาสิบแปดปีแล้วนะพ่อคิดว่ายังเป็นเด็กเล็กๆที่ไม่สมควรรับรู้อะไรอย่างนั้นเหรอสมัยเนี้ยเขาไม่ปิดกั้นความคิดความอ่านของเด็กอีกต่อไปแล้วนะชบาฟังวิทยุทุกวันพอจะรู้อะไรบ้างพ่อในโบราณล้าหลังเป็นเต่าพันปีพอพอเองเหมือนแม่เองไม่ผิดเพี้ยนเลยว่าคำต่อเป็นร้อยเป็นพันคำเอาละวะเองจะสอดจะเสือยังไงก็ตามถนัดต่อไปเนี่ยข้าไม่ว่าอะไรอีกแล้ว ปิงฟังแล้วเฉยๆเพราะรู้ดีว่าพ่อลูกคู่นี้มีปากเสียงกันทุกเวลาและทุกวันตลอดมาจนเขาชินลุงเรื่องพี่สงสัยพี่ปลางเนี่ยผมขาดหลักฐานแต่เขาว่าเป็นมันแน่ๆมอยกลับชี้ชัดอย่างมั่นใจ ชมาก็ว่างั้นเพราะพี่ปังเกลียดเสือลายพาดกลอนอยู่แล้วเป็นการเกลียดอย่างตั้งใจด้วยลายทองโดนพี่ปังเตะถีบตั้งแต่เล็กๆคราวนี้ถึงกับยิงเลยเพราะสบโอกาส ชบามันว่าก็มีเหตุผลนะปิง หญิงสาวถูมือทันทีเห็นไหมความคิดความอ่านของเด็กอย่างชบาน้อยกว่าผู้ใหญ่ไหมพอพอชักจะมากไปแล้วนะเองนะมอยหันไปเบรกรีบเอ่ยกับปิงถึงแม่ปลังมันจะเป็นลูกข้าแต่ถ้าทำไม่ถูกไม่ควรข้าก็ไม่เข้าข้างเหมือนกันอย่างเรื่องที่มันทำกับคุณอ้อ ชบาตาโตสอดเสียงรัวทันทีเอ๊ะพี่ปลังทำอะไรคุณอ้อเหรอพ่อ รมยาจะปล้ำนะสิแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขาไม่เข้าข้างส่งงูมากัดน่องมันไง มิน่าวันก่อนพอพ่อซักไซเรื่องเนี้ยพี่ปลังไม่พอใจคุณอ้อก็คล้ายจะรู้อะไรอยู่ลางๆเลยรีบกลับไม่ยอมกินข้าวเย็นทั้งๆที่ตั้งใจจะมากินข้าวบ้านเราทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้ พี่ชายเองมันสันดานเสียน่ะสิ ว่าพี่ปลังไม่ได้นะพ่อเพราะพี่ปลังรักคุณอ้อแต่ฐานะไม่เท่าเทียมกันก็เลยต้องใช้เทคนิคเข้าช่วยชบาไม่เห็นจะแปลกเลยแต่เขาว่ามันชั่วช้าลูกผู้ชายต้องทำอะไรตรงไปตรงมาสิวะเท่านั้นยังไม่พอนะมันยังพยายามเผาปิงอีกว่าเป็นชู้กับเมียพ่อเลี้ยงทองแดงทั้งยังสมสู่กับนางลายทองด้วยเอ็งว่าพี่ชายเองดีอยู่ไม่ว่าชบา ไม่ดีแต่ก็ว่าไปแล้วเอาคืนไม่ได้เพราะงั้นพี่ปิงก็อย่าไปยุ่งกับใครอีกสิเพราะไม่มีใครสนพี่อีกต่อไปแล้ว หมายความว่ายังไงวะ พ่อก็ทำเป็นไม่รู้ไปได้ฟังให้ดีนะต่อไปเนี้ย พี่ปิงไม่ต้องไปจีบใครอีกแล้วเพราะมีประวัติอย่างที่พ่อว่ามาเมื่อกี้โอ้ ให้ปิงมาเลิกหาเมียเลยใช่ไหมวะ ชบาเกาหัวใช่แต่ไม่ใช่อย่างนั้นจะพูดยังไงดีนะ ขณะนั้นเสียงรถยนต์แล่นมาจอดที่หน้าบ้านปิงรีบออกไปดูก็ต้องหลุดปากออกมา พ่อเลี้ยงมา พ่อเลี้ยงทองแดงรติบดีและปลั่งปรากฏตัวขึ้นสองพ่อลูกผวาเข้ามาหาเสือลายพาดกลอนก่อนทันที ปลั่งวางข้าวของที่เจ้านายให้ถือลงตรงหน้าชบาแล้วก็ไม่เอ่ยอะไรทั้งนั้นนอกจากขยับไปยืนรอรับคำสั่งทางเบื้องหลังรติบดีอย่างพี่นอกพี่เทาแววตาของคนมีความสุขฉายอยู่ตลอดเวลา รติบดีรูปหัวลายทองซึ่งมันแยกเขี้ยวนิดนึงไม่มีเสียงคำรามออกมา เจ็บไหมลายทองเย็บตั้งหลายเข็มแน่น่าสงสารที่สุดเลยใครนะใจร้ายใจดำจังที่ทำร้ายลายทองถึงขนาดเนี้ย พ่อเลี้ยงทองแดงขยับเข้าไปสังเกตบาดแผลแล้วก็พึมพำเสียงต่ำได้ยินเพียงสองคนกับลูกสาวเท่านั้น ถ้าหากลายทองกระโจนช้านิดเดียวกระสุนตรงราวนมแน่ๆนี่พลาดไปโดนตะโพกเลยรอดมาได้ เจตนาฆ่าใช่ไหมคะคุณพ่อหล่อนกระซิบถามเช่นเดียวกัน ต้องถามปิงดูก่อน จากนั้นสองพ่อลูกผละจากเสือเข้ามานั่งเผชิญหน้ากับปิงมอยและชบาเย็บกี่เข็มเนี่ยปิงสี่สิบเข็มครับพ่อเลี้ยงเธอเย็บเองเหรอ ครับผมเคยช่วยคุณเจมส์รักษาสัตว์อยู่บ่อยๆเลยทำได้ทั้งฉีดยากันบาดทะยักแก้อักเสบพร้อมสับที่บ้านคุณเจมส์เนี่ยมีครบครับเขาให้กุญแจผมไว้ด้วยสั่งกำชับว่าทลายทองหรือสัตว์ตัวอื่นเจ็บป่วยให้ผมพามารักษาที่นี่ได้โอ้ฝรั่งคู่นี้เป็นคนรักสัตว์จริงๆด้วยน่าเลื่อมใสนักแล้วนี่เมื่อไหร่เขาจะกลับอีกสองเดือนกว่าครับ รติบดีเอ่ยขึ้นบ้างเมื่อกี้ฉันแวะบ้านกำนันทองได้พูดคุยรายละเอียดทั้งหมดแล้วเวลานี้ลายทองกลายเป็นผู้มีบุญคุณแก่ชาวบ้านโดยเฉพาะกำนันทองดูเหมือนกำนันบอกว่าจะให้ลายทองอยู่ตลอดไปไม่ใช่เหรือเปียงใช่ครับงั้นเธอก็คงไม่ต้องร้อนใจเรื่องนี้อีกต่อไปแล้วสิก็สบายใจไปได้เปราะหนึ่งพ่อเลี้ยงทองแดงยื่นหน้าถามเสียงเบาเธอสงสัยใครที่ยิงลายทองก็สงสัยอยู่สามคนครับแล้วใครบ้างกลายเป็นปลังที่ถามขึ้น ก็มีอยู่ในใจของผมแล้วลอยมีหลักฐานมากกว่านี้ผมจะไม่ไว้หน้าคนพวกนั้นเลยก็ใครเล่าแน่จริงเองระบุชื่อมาเลยสิ รติบดีต้องรีบหันไปปรามพี่ปลางฉันขอเตียทีเธอเรื่องปะทะคารมระหว่างพี่น้องเนี่ยเมื่อไหร่เมื่อนั้นไม่เห็นจะปลองดองกันได้เลย ไอ้ปิงมันสงสัยผมนะครับผมรู้ เธอสงสัยพี่ปลางเหรอ ผมไม่ได้พูดสักคำแต่สายตาเองมองมาที่ข้า พ่อเลี้ยงทองแดงรีบโบกมือไล่เอาละเอาละปลางแกไปดูรถให้หน่อยเบรกมันลึกตั้งให้ด้วยจะได้เบรกสะดวกขึ้น ปลังจำต้องจากไปด้วยสีหน้าไม่ค่อยจะเต็มใจเพราะเขาต้องการอยู่ใกล้ชิดรติบดีทุกเวลาทุกนาที ลายทองเหลือบแลตามองตามปล่างไปมันไม่แสดงการอะไรออกมาคงนอนตะแคงอย่างสงบต่อไป รัตติบดีหันมาถามปิงต่อ ตกลงเธอจะมัดสองขาลายทองห้อยไปอีกนานเท่าไหร่ จนกว่าแผลจะติดกันราวๆสามวันไปอย่างน้อยครับเพราะตอนนี้ขืนขยับเขยื้อนแผลจะแยกออกลายทองก็แสนรู้นะฉันไม่เห็นดิ้นเหลวขยับเขยื้อนเลย ผมสั่งไม่ให้มันขยับเองครับ จริงสินะมันเชื่อฟังเธอมากตกลงเรื่องที่เราจะเข้าป่ากันคงต้องเลื่อนออกไปอีกครับอย่างน้อยก็หนึ่งอาทิตย์พอฉันกับคุณพ่อทราบเรื่องจากคนงานมีทั้งดีใจและก็ตกใจที่ดีใจก็ได้แก่ลายทองเป็นผู้มีคุณประโยชน์ต่อหมู่บ้านและชาวบ้านยอมรับให้อยู่ในหมู่บ้านต่อไปอย่างไม่มีกำหนดทั้งทั้งที่วันนี้จะต้องถูกขับออกไปจากหมู่บ้าน ส่วนที่ตกใจก็คือลายทองถูกยิงหลังจากนั้นจึงให้หนานเมืองตราเตรียมเสบียงเพื่อมาให้ลายทองโดยเฉพาะแบบคนบาดเจ็บจากนั้นก็บึ่งรถมาที่บ้านเธอพอดีพบพี่ปลั่งก็เลยรู้เรื่องว่าเธอพาลายทองมาที่นี่ ไม่นึกเลยว่าที่เนี่ยเป็นคลินิกรักษาสัตว์เครื่องไม้เครื่องมือพร้อมทั้งหยูกยาด้วยนี่ก็แปลว่าเธอจะต้องอยู่กับลายทองที่นี่หลายวันทีนะ ครับ หญิงสาวเอ่ยมาเสียยืดยาวแต่เขารับคำสั้นๆคำเดียวเท่านั้น พ่อเลี้ยงทองแดงหันไปทางมอยกับชบา เมื่อคืนได้ยิงเสือกับเขาไหมมอยครับผมล่อมันล่มคนละตัวกับกำนันเราวางแผนไว้ก่อนหน้าแล้วล่ะครับโดยให้ลายทองเป็นตัวนำออกสกัดเสือดำจากนั้นก็มีพรรคพวกมันมาช่วยผมกับกำนันก็ยิงสกัดชาวบ้านคนอื่นๆก็ยิงทั้งหมดมีเจ็ดตัวตายเรียบ นับว่าชาวบ้านเป็นหนี้บุญคุณลายทองอันมหาศาลทีเดียวนาข่าวบอกว่ากำนันทองถ้าไม่มีลายทองป่านนี้จอดไปแล้วไม่ใช่เหรอ จริงครับพ่อเลี้ยง ทองแดงหันมาทางชายหนุ่ม ต่อแต่นี้ลายทองคงไม่ถูกขับออกจากหมู่บ้านแล้วสินาปิงครับเธอจะเลี้ยงมันแบบไหนฉันหมายถึงโอกาสต่อไปเนี่ย ก็คงจะไม่เลี้ยงหรอกครับอ้าวหมายความว่ายังไง ไล่เข้าป่าครับมันไม่ใช่สัตว์เลี้ยง และผมก็ไม่มีหน้าที่จะต้องเลี้ยงมันด้วย เดี๋ยวก่อนปิง เธออย่าลืมสิว่าลายทองมันโตมากับมือเธอนะถ้าปล่อยป่าก็ต้องกลับมาอีกเพราะงั้นจะปล่อยทำไมเราเลี้ยงไปแบบนี้ไม่ดีเหรอถ้าเธอไม่เลี้ยงให้ฉันสิจะเลี้ยงมันอย่างดีที่เหมือง พ่อเลี้ยงทองแดงบอกอย่างแข็งขัน คงไม่ได้หรอกครับสัตว์ป่าก็คือสัตว์ป่าธรรมชาติก็คือธรรมชาติใครก็ฝืนไม่ได้หรอกผมพูดแค่นี้หวังว่าพ่อเลี้ยงคงจะเข้าใจ รติบดีรีบเอ่ยขึ้นเข้าใจแน่แต่ลายทองไม่ใช่ธรรมชาติถ้าเป็นธรรมชาติป่านนี้คงไม่นอนนิ่งรักษาตัวเราก็คนแบบนี้หรอกแสดงว่ามันแสนรู้และมีเซนส์พิเศษที่รับรู้ภาษาคนได้เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเธอยังจะผลักดันมันไปอยู่ป่าอีกเหรอ ต้องไปครับ อุ๊ยพูดไม่รู้เรื่อง ชบารอจังหวะอยู่นานรีบสอดทันท่วงทีใช่ครับคุณอ้อพี่ปิงเป็นคนดื้อรั้นพูดจาไม่ค่อยจะรู้เรื่องเมื่อกี้พ่อก็พูดเรื่องนี้ทีละยังยืนยันแบบนี้แหละเธอน่าจะสั่งสอนพี่ชายบ้างนะชบา สั่งสอนแบบไหนคะก็ก็หัดพูดให้รู้เรื่องหน่อยสิคงยากค่ะคุณอ้อพี่ปิงพูดไม่รู้เรื่องมานานแล้วและก็คงจะพูดไม่รู้เรื่องตลอดไปคุณอ้ออย่าพูดด้วยดีกว่าค่ะ ชบาบอกแบบนั้นสองพ่อลูกไม่ได้ฉุกคิดสะกิดใจแม้แต่น้อยแต่ปิงรู้ดีในความหมายนั้น โดยเฉพาะมอยผู้เป็นพ่อรู้ดีที่สุดแต่ฉันจำเป็นต้องพูดเพราะเรายังมีงานที่จะต้องทำร่วมกันอยู่นะชบา งานอะไรเหรอคะอืมมันเป็นงานที่เปิดเผยไม่ได้ด้วยสิ มอยรีบสะกิดลูกสาวตนเองชบาเรากลับบ้านก่อนเย็นๆค่อยมาข้าจะต้องไปเอาหนังเสือรมควันตากแห้งไม่งั้นมันจะเหม็นพ่อไปเองไม่ได้เหรอเฮ้ยหมูมากาไก่ใครจะให้ข้าวมันเล่าน้ำก็ไม่ได้รดดอกเอื้องเลยไปเถอะนา พ่อนี่แหละ สาวรุ่นใบหน้างองำไม่เต็มใจที่จะลุกขึ้นเลย จากนั้นเสียงรถยนต์ของมอยก็ดังขึ้นและเคลื่อนที่ออกจากบ้านฝรั่งเงียบหายไปทางหมู่บ้าน จะบาน่ารักดีนะปิงหน้าตาอย่างกับดาราวัยรุ่นรติบดีว่าปิงเงียบเฉยไม่ต่อความ พ่อเลี้ยงทองแดงเอ่ยเป็นเสียงกระซิบ ฉันรู้นะว่าลายทองถูกยิงเพราะเจตนาฆ่าใช่ครับผมยังหาหลักฐานไม่ได้เนื่องจากเป็นกลางคืนด้วยตอนนี้ก็เลยทำเป็นไม่สนใจไปก่อนคิดว่าสักวันอะไรอะไรก็คงจะเปิดเผยออกมาครับอืมก็ดีเหมือนกันคนทำชั่วย่อมจะแพ้ภัยตนเองเข้าสักวันตกลงว่าถ้าลายทองหายเราเดินป่ากันอีกนะฉันต้องการเห็นเหมืองของสุรินทร์มันได้ครับ เราจะไปชุดเดิมที่เคยไปแผนการต่างๆค่อยพูดกันอีกทีฉันต้องขอขอบใจเธอเป็นอย่างมากที่ช่วยเหลือเรื่องนี้ไม่เช่นนั้นฉันคงตาบอดไปตลอดแล้วฉันจะทำตามที่เธอบอกคือจะไม่ประมาทจะทำงานด้วยสมองและก็สุขุมคัมภีรภาพด้วย รติบดีเอ่ยเสริมเบาๆเช่นเดียวกัน ตกลงเธอเป็นที่ปรึกษาแล้วนะปิงบอกตรงๆเราไม่มีใครที่มีหูตากว้างไกลเลยครับแต่ผมถูกกล่าวหาว่าเป็นการวิปริตมีอะไรอะไรกับคุณพนิดาและก็นางลายทอง เฮ้ยปากหอยปากปูหน้าโดยเฉพาะพนิดาฉันไม่ถือสาหรอกลงแบบนี้งูเห่าชัดๆแต่ฉันทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้อย่างที่เธอแนะนำฝากอ้อมาบอกฉันไง ถ้าพ่อเลี้ยงเข้าใจผมแบบนั้นก็ดีครับฉันรู้นะว่าใครเป็นคนปั้นข่าวใส่ร้ายเธออย่าให้พูดดีกว่าอ้อคงเข้าใจปิงเช่นเดียวกัน ค่ะอย่างที่คุณพ่อพูดเมื่อคืนนี่ปิงเมื่อคืนฉันกับคุณพ่อวิเคราะห์คำถูกกล่าวหาของเธอนะสรุปแล้วไม่เป็นความจริงทั้งนั้นเธอถูกป้ายสีเพื่อให้ฉันเกลียดเธอคนคนนั้นจะได้สร้างคะแนนนิยม ครับผมดีใจที่พ่อเลี้ยงกับคุณอ้อเข้าใจในตัวผมแบบนี้ผมก็คงไม่ตะขิดตะขวงใจอีกต่อไปผมจะช่วยงานที่ว่าเต็มที่ครับ ดีมากเนื้อนั่นเป็นอาหารของลายท้องนะสำหรับปิ่นโตไก่อบขมิ้นตะไคร้ฝีมือหนานเมืองสำหรับเธอฉันกับอ้อคงไปก่อนละแล้วจะมาอีก เขายกมือไหว้พร้อมกล่าวคำขอบคุณเบาๆพร้อมทั้งมาส่งที่หน้าบ้าน พอเดินเข้ามาในห้องเสียงมอเตอร์ไซค์แล่นมาจอดหน้าบ้านอีกชะโงกหน้าไปดูที่หน้าต่างก็รีบทักเบาๆพี่กุล ลูกสาวคนสวยของกำนันทองหิ้วปิ่นโตจากหน้ารถเดินเข้ามาในห้องพลางเอ่ยยิ้มแย้ม เที่ยงกว่าแล้วพี่ปิงคงหิวฉันทำห่อหมกไก่ใส่ข้าวคั่วไม่ทานเอ๊ะนั่นปิ่นโตอะไรของใคร ของคุณอ้ออ้อไหนผู้จัดการเหมืองแร่ไง พี่กุลรีบเก็บห่อหมกไก่ของตนเองพร้อมกับบอกด้วยซุ้มเสียงที่ปรับให้เป็นปกติของฉันคงไม่อร่อยพี่กินของคุณอ้อเธอเธอเอามาให้พี่ก่อนด้วย กินพร้อมๆกันนั่นแหละปิงบอกพร้อมทั้งคว้าข้อมือผุดผ่องนั้นไว้อุ๊ยปล่อยนะฉันจะกลับยังกลับไม่ได้จนกว่าเราจะกินข้าวด้วยกันพี่หิวแล้วมาพี่จะกินห่อหมกไก่ใส่ข้าวคั่วนี่ของโปรดเลยรู้ไหม เขาไม่ฟังเสียงใดๆจัดแจงกับห่อหมกเปิดปิ่นโตที่เป็นข้าวนึ่งและบรรเลงทันที ปิ่นโตนั่นล่ะไม่กินคุณอ้อจะเสียใจนะกลัวเขาจะเสียใจก็ปลดขามันออกสิ พี่กุลทำจริงๆด้วยเอออบไก่ใส่ขมิ้นตะไคร้และก็น้ำพริกสดด้วยหอมจังพี่ปิงกินสิจ๊ะ เจ้าหนุ่มฉลองศรัทธาทันทีไม่สนว่าจะเป็นการประชดประชันหรือไม่เพราะกินทั้งของพี่กุลและของรติบดีคละเคล้ากันไป ในที่สุดพี่กุลก็เลยจำนนทานร่วมกับเขาอย่างเคอะเขินในตอนแรกๆและก็ค่อยชินและสนิทสนมในเวลาต่อมาแล้วก็อิ่มหนำด้วยกันทั้งสองฝ่าย